สวัสดีพี่ต้องปราชจชนทุกคนครับโอ้โหมาเว้ยนึกว่าไม่มาซะแล้วงานสอนเพชรกระโดนอุ้มไปรอบแล้วงานนี้เอาอีกแล้วใครจะสวัสดีพี่ต้องว่าใจที่รักที่รบอะไร ทำไมอ่ะบ้านจองไม่มีอยู่กัไงเขามาดูคอนเสิร์ตครับท่านได้ไงเขาตั้งใจมาดูคอนเสิร์ตไม่คิดว่าท่านจะมาฟรีเด<ร><ร>งานพระพลก็ฟรีตลอดอยู่แล้วเขาไม่มีเก็บเงินลองเสียค่าบาทเดไม่มีใครจะมาทุกคนน่ะคนที่นี่เขาอยากมาทำบุญกันอยู่แล้วมีหรือเปล่าคนละครึ่งอ่ะห<ะ>ไม่มีมีแม่มมทำไมต้องใส่อารมณ์ขนาดน,นั้นด้วยละ่ะ แม่ขอชอบหรือไม่ชอบวะคันถามแม่ได้ขอชอบหรือไม่ชอบแม่ไม่ต้องใส่อารมณ์นี่แม่ชอบหรือไม่ชอบเนี่ยชอบเงินเดือนขึ้นอีกให้เงินเดือนขึ้นอีกขอบคุณว่บาบัตรคนจนก็นได้ไปแล้วนะเออท่านครับดีใจมากเลยพี่น้องคนที่มีไรายได้น้อยเขาได้บัตรคนจนไปปีหน้าไม่ต้องห่วงมีโครงการอะไรครับแจกบัตรขอทานขอ มีสโลแกนไหมหนึ่สะานลอยหผลิตภัณฑ์มึงอยาให้คนไทยไปนั่งสะพานลอยไอ้บ้าขันคนละใบอดทนครับพี่ดาวาจนผมสัญญามั่นใจมั่นใจนะอทนอีก1นึ่งปีสัญญาครับอีก1นปีทุกอย่างจะดีขึ้นทุกคนก็จะชินแบงชี ผมถามเลยไหนท่านมาแล้วยังไงน้ำมันเนี่ยมันขึ้นราคาเนี่ยมันจะขับรถยังไงไหวครับท่านขี่จักรยานดิสัตว์มันไม่ใช่ครับท่านไม่ใช่ยังไงอย่างหมูเนี่ยทำไมหมูก็ขึ้นราคาหมูมันขึ้นแล้วจะทำยังไงอ่ะหมูขึ้นก็ทำข้อให้มันสูงเลยหมูไม่ใช่สูงขึ้นราคามันขึ้นครับผมทำไมอ่ะหมูมันราคาขึ้นจะกินยังไงไหวอ่ะหมูจะไปอะไรทำไมคนจนก็กินอ่ะของคนจนไปดิ ของทะเลให้คนรวยกินไปนะอะไรที่มันแบ่งเบาได้กินก็กินนะไม่มีหมูเขาอีกกันพูดอะไรพูดอะไร <c oughs> ท่านพูดอะไรพูดให้มันรู้เรื่องด้วยนิครับก็รู้เรื่องไงเอาอย่างนี้ดีกว่าเอา,อางไงตอนนี้เขาเลือกตั้งผู้ว่าจากเอกอกทมแล้วเออีกไม่นานจะต้องเลือกนายกรัฐมนตรีคนใหม่แล้วอย่างไงท่านหาเสียงได้เลยวันนี้ท่านมาแล้วผมเปิดโอกาสให้พี่น้องชาวอู่ทองหาเสียงกันเลยท่านต็มที่เลยครับ ออพอ่อแม่พ่อคุณแม่พี่น้องที่พูดนี้นะครับผมผมไม่ควรพูดสันส้นๆเนี่ยท่านอย่าห้วนไปครับเรามาหาเสียงพ่อแม่พี่น้องออประชาชนที่ลดรักนะครับผมบอขอบคุณมากท่านรีบๆพูดเมียคนนั้นจะตายแล้วขำอ่ะขำ <ide> ไม่ขำเปล่าเอามือตีหลังเพื่อนว้ามันขำอะไรขนาดนั้นเชียววะเนี่ยขอบคุณพี่น้องประชาชน นะครับเรียกรับดูรบเรียไว้ใจผมให้ผมเป็นนายกครับผมอะระบาประเทศไปอย่างที่เขาว่าเขาว่าไงครับสามัคคือพังพลังพลังครับผมพลังสามัคคือพลังครับผมให้พี่น้องคนใจรักกันใครอยากให้ผมเป็นนายกต่อขอเสียงเลยครับโอ้ พลังเงียบเยอะเลยไม่ต้องกลัวไม่ใช่พลังเงียบแม่งพลังมึดตึ๊บเลยนะ,ะคลิปที่แล้วก็คนดูเยอะมากทั้งสุพรรณเลยครับผมก็ไม่มีใครออกเสียงงี้แหละทุกท่านไม่น่ากลัวหรอกถ้าใครน่ากลัวฮะกูเนี่ยท่านจะกลัวทำไมท่านไปถึงนายกรัฐมนตรีมีอะไรที่ต้องน่ากลัวอีกครับท่านทุกวันนี้กระดิ่งไอ้ติมกูก็ยังระแวงเลยไม่ต้องกลัวครับ หาเสียงอีกรอบครับเมื่อกี้เขาอาจจะฟังไม่รู้เรื่องไว้ได้อัดวิดีโอไว้ลบด้วยนะลบทำไมให้เขาลงไปเลยโอ้ยตัวดีเลยช่างหนึ่งช่างติ่งี่เฮียเต็มไปหมดเลย่ยเขาชอบเราก็ขอให้ร้องนะใครอีกครั้งหนึ่งนะไม่ต้องห่วงไปเยี่ยมเหรอ คุยกับคนนั่งนะครับคนเดินไม่ต้องไปคุยขอเยี่ยวกินได้ไหมอไอเวเนี่ยก็ต้องกราบเก้าครั้งพระบิดาใครอยากให้ผมเป็นนายกอีกหนึ่งสมัยขอเสียงหน่อยครับ<ม>ใครอยากให้ผมไปไกลๆขอเสียงหน่อยครับ ผมไม่ออกทำไมดื้อเลยครับท่านผมไม่ออกทำไมไม่ออกยังไงก็ไม่อเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยใช่แล้วมาแล้วคนนี้มาแล้วรองนายกรัฐมนตรตีงท่านประวิทย์ต้องประคองต้องประคองาลดนสดัสดีนเดนดด โอ้โหนี่ท่านมาเองเลยละครับเนี่ยเม่ไมเมื่อกี้ท่านประยุทธ์มามาขอเสียงพี่น้องมีแต่คนโห่ร้องไล้ท่านรู้สึกยังไงบ้างครับไม่รู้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 ไ้ไม่ร้ไม่รู้ไไม่รู้ไม่รู้ไม่ไร้ไม่รู้ไไม่รู้ไ่ไรไม่รู้ไม่รไม้ไม่ร้ไ ไม่รู้ว e e <laughs> ่าจะตีกี่ปีฟังเพลงกันต่อครับจากพวกเราวันดีมเดอะคอมเมดี้